เทเด เริ่มโตแล้วนะครับ เฮ้ยใครมันมุดอยู่ข้างใต้วะน่ะ ตัวหนึ่งสีส้ม <laughs> มุดกินนมเขานะ ตัวเล็กๆ อ๋อตัวสีส้มตัวใหญ่แล้วก็มี นี่ไง ไอ้เทาโตแล้ว ไอ้สีเทาโตแล้ว ครับไอ้ตัวดำตัวดำ ตัวขาวก็มีนะ แต่ไม่ออกมา นี่ ซูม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 หาไอ้จิ๋วหน่อย นี่ <laughs> ไอ้จิ๋วสองตัว สามตัวอยู่ข้างหลัง เอ๊ะตัวสีขาวไม่ออกมากินเขาเนี่ย เอามุดรูไปแล้วตัวหนึ่ง สีขาวไม่ออกเลยเว้ย เทเดว <laughs> ดุกดิกดุกดิกดุกดิกกินหญ้า นี่ อ๋อนั่นตัวจิ๋ว <laughs> อย่างกับลูกหนูอะ กินหญ้าเป็นอาหารหลักนะครับ <laughs> มุดรู